สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผม วันนี้เนาะพี่เอฟก็ เปิดช่องเพราะว่าจะพามาดูนะครับแม่ไก่ ชุดที่1นะครับผมที่เคยบอกว่ารุ่นที่ถ้าเกิดรุ่น3เนี่ย ฟักไข่ ลูกออกแล้วเนี่ยรุ่น2ก็จะเริ่มฟักใช่ไหมพอรุ่น2เริ่มฟักรุ่น1ก็จะเริ่มไข่ออกนะครับผม จะเริ่มไข่ออกทำไมวะก็จะเริ่มลูกไก่ออกใช่ไหม ก็จะเป็นการให้ดูเป็น ชุดสุดท้ายและเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับผมเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ย นะ รู้ว่าเราทำให้ดูจริงๆนะครับผมแล้วมันได้ผลจริงๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะครับว่า 3-4 แม่นะครับที่เป็นแม่ชุดที่1เนี่ยนะครับที่ PF ทับไว้เนี่ย แล้วก็ไล่รุ่นมาจนตอนนี้ลูกชุดที่1นะแต่เป็นลูก รอบที่2ของเขาเนี่ยออกแล้วนะครับคือแม่ไก่ที่ขังไว้ข้างหน้านะครับ ที่วิ่ง ปล่อยลูกไก่วิ่ง เข้าวิ่งออกประตูได้นะคงไม่มีคลิปวิดีโอให้ดูนะเพราะว่าคลิปลบไปแล้วนะครับผม ชุดนั้นนะส่งให้ FC ส่งให้ FC ไปแล้วนะครับยกคอกเนาะ แต่เราก็ยังเอาแม่เขาทับอยู่นะฮะตอนนี้ลูกออกแล้ว ลูกออกแล้วนะครับประมาณ5ตัวนะครับแต่ยังออกไม่หมดเนาะก็ออกมา4ตัวหรือ5ตัวเนี่ยพี่ก็จับแยกใส่กรงอนุบาลและใส่กรงไว้ก่อนที่จะให้ปล่อยอยู่ในเล้าในกล่องอนุบาลเนาะแล้วก็แม่ที่2นะครับผมที่เป็น ที่ลูกไก่เพิ่งออก ที่ลูกเขาเพิ่งออกแล้วพี่เอฟก็พากเลยนะครับผมในคลิปแรกนะตอนนี้ลูกเขาก็เริ่มออกแล้วนะครับก็เป็นชุดที่2นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าประวัติเขาจะห่างกัน กี่วันนะแล้วก็แม่ตัวที่3เนี่ย เอาเข้ามา ผสมมาช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่ากว่าเขาจะฟื้นตัวเนี่ยช้าคือเขาฟื้นตัวเร็วฟื้นตัวพร้อมกันนี่แหละ แต่ล้าวไม่ว่างนะ <laughs> ล้าวไม่ว่างก็เลยเอาเขาเข้ามาทับ แล้วก็เริ่มไข่ช้าหน่อยนะครับผมก็ ยังไม่ออกแต่ใกล้ออกแล้วครับผมแล้วก็แม่สีเทานะครับที่ฟักอยู่ข้างนอก ลูกก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เข้ามานี่อันนี้คือแม่ตัวที่ก็ฟักอยู่แล้วนี่แหละ นะที่รอจนพอลูกไก่เขาออกแล้วพี่เอฟก็เอาไป อนุบาลต่อเลยนะครับนี่ลูกเขาก็ออกอีกแล้วนะ แต่ยังออกไม่หมดนะครับผมเพิ่งออกวันนี้เนาะยังเหลือไข่อีก2ฟองนะครับผม ลูกก็นี่ แม่เป็น สายพยัคฆ์เล็กเนาะ ส่วนพ่อของลูกไก่เนี่ยก็จะเป็น ดำเจาะเกาะกระทิงนะครับผม ชุดนี้เน้นหลังเนาะ เดี๋ยวคิดว่า น่าจะรอให้เขาออกอีกสักสองฟองอ่ะออกน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับก็จะพากไปใส่กล่องอนุบาลนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูแม่สีเทากันนี่แม่สีเทาเข้ามาหารังไข่เองข้างนอกเนาะราวนี้จะลื้อไงแต่ก็ยังไม่ทันจะได้ลื้อสักที จะล้อมแล้วก็ยกล้าวใหม่นะครับก็ไม่อยากกวนเขาเยอะเพราะว่าเนี้ยละไข่รังไข่มันค่อนข้างเอียง ก็ยังเหลืออีก นี่ไหมออก นี่ออก นี่นะครับผม เพียบอะนะฮะก็เดี๋ยวก็คงต้องแยกออกไป บ้างนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะเหยียบลูกเขาเองนะเพราะว่า เนี่ยอันนี้มันดอกแดกดอกแดกอย่างเงี้ยกดลงมานะครับผม แต่ก็เยอะอยู่นะครับเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอกพี่นะคอกพี่ของเจ้าพวกนี้นะครับว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเหยียบลูกเขาละ นี่ถ้าเกิดไก่เขายังออกเพิ่งออกเนี่ยเห็นไหม รังไข่เนี่ยไข่แดงเขายังเข้าไปไม่มิดนะ โดนเหยียบไว้ยังปิ้นอยู่เลย เนี่ยโดนเหยียบไว้ยังปิ้นอยู่เลยถ้ายังไงเดี๋ยวเขาต้องรอให้เขา หดเข้าไปก่อนนะครับถ้าตัวนี้ไม่หดก็จะเสียไปเลยนะ ลูกไก่ตัวนี้นะเห็นไหม รังไข่ไม่หดเข้าไปข้างในนะ ต้องรอดูก่อนนะครับว่าไข่แดงจะหดเข้าไปไหม ให้อยู่กับแม่เขาก่อนเดี๋ยวเราไปดูประวัติชุดพี่นะชุดที่หนึ่งว่าตอนนี้ตัวขนาดไหนแล้วแล้วก็ห่างกันกี่วันนะครับผม มาตอบขาย ข้อสงสัยกันเลยนะฮะ นี่เนาะลูกแม่ตัวสีเทาเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ลูกแม่ไก่ตัวที่ เพิ่งออกมาสักครู่นี้นะเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูนะเนี่ยอยู่ในนี้นะครับผม แล้วลูกแม่แรกนะแม่แรกที่ส่งให้ FC ไป5ตัวนะครับผม ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะแต่จดวันไว้นะครับแล้วก็จะมี อีกแม่หนึ่งที่ออกวันเดียวกันนั้นเดี๋ยวจะให้ดูขนาดนะว่า ตัวขนาดไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆนะจะต้องเปิดเดี๋ยวพี่ต้องเปิดสมุดให้ดูเนาะว่า จดวันไว้นะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับขนาดตัวด้วยนะ นี่นะนี่แม่ที่หนึ่งนะนี่16 ธันวานะครับ ถึงตอนนี้ก็ได้ประมาณ2 เดือนนะครับเดี๋ยวดูขนาดตัวกันเนาะ นี่นะครับผม นี่เห็นปะขนาดตัวนะ2 เดือน2 เดือนนี้นะครับน้องออกแล้วนะ ได้ตัวประมาณขนาดนี้ นะครับผมนี่แม่แรกนะครับ แล้วก็อีกแม่นึงมาเดี๋ยวมาดูแม่สีเทากันเนาะแม่สีเทานี่ประมาณเดือนครึ่งแม่สีเทาเดือนครึ่งนะแม่สีเทาภาคไว้หน่อยนะ เห็นไหมครับเดือนนิดๆไม่ถึงครึ่งดีนะเห็นไหม ก็ห่างกันประมาณเดือนนิดๆนะครับผมก็ได้น้องอีกแล้วนะครับผม ให้ดูตัวนะค่อนข้างพออยู่ตานอกฝูงเขาก็จะทำท่าเปรียวๆหน่อย เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมแม่ที่1ถึง2 เดือนนะครับผมเพราะว่าตอนที่เราทำจะส่งให้ FC เนี่ย FC เราต้องเลี้ยงรอ FC นะครับเราก็เลยไม่ได้พากเนาะให้แม่ไก่เขาเลี้ยงและให้เล่นอยู่กับดินให้แข็งแรงนะครับผมเพราะว่าส่งให้ FC เนี่ยส่งFC เขาค่อนข้างจะไปเลี้ยงในพื้นที่ที่จำกัดนะครับผมก็อาจจะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปลงดินเลยหรืออยู่ในกล่องอนุบาลนะครับผมแม่ที่1เนี่ยที่อายุตอนนี้ถึง2 เดือนแล้วถึงได้ลูกเนี่ยเพราะว่า PF เลยให้แม่ไก่เขาเลี้ยงอยู่กับดินให้นะครับผมคือขังแม่ไก่แล้วให้ลูกไก่วิ่งออกมาหากินเองอย่างนี้นะครับฝึกให้ลูกไก่หากินเองให้เป็นนะเพราะว่าพอ FC เอาไปเนี่ยก็จะได้ ก็จะได้แบบว่าเอาไปเลี้ยงต่อแบบไหนก็ได้ที่ FC ถนัดนะครับผม ส่วนแม่สีเทาเนี่ยที่อยู่ประมาณเดือนนิดๆเนี่ยเพราะว่าแม่สีเทาพอลูกออกนะครับแบบ ในตะกร้าเมื่อกี้เขาชอบไปไข่ในตะกร้าใบนี้นะครับผมตะกร้ามันเอียงนะค่อนข้างที่จะโดนเหยียบได้นะครับพี่เอฟก็เลย พอลูกเขาออกอ่ะเขาแยกออกมาเลย อย่างคอกนี้เดี๋ยวก็จะไปแยกมานะครับผมหลังจากทำคลิปนี้เสร็จแล้วนะก็จะไปแยกมาเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแม่เขาเหยียบได้นะครับ ก็เลยจะรอบในการมีคอกต่อไปมันเลยสั้นกว่านะครับผมก็คือพอได้1เดือนเขาก็จะไข่แล้วก็ฟักนะครับ คือไม่ได้1เดือนอ่ะประมาณ10กว่าวันนะ10กว่าวันเนี่ยเขาก็จะไข่นะครับผมแล้วก็ เขาก็จะฟักนะฮะพอฟักเสร็จปุ๊บระยะห่างจากคอกที่1นะครับชุดที่1นะกับชุดที่เพิ่งออกเนี่ยก็จะห่างกันอยู่ประมาณ1เดือนนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกแม่นึงนะครับผมแม่ที่กำลังฟักไข่เมื่อกี้นะครับแม่สีดำนะนั่นก็แยกมาตอนพอลูกออกประมาณนี้แล้วพี่เอฟก็แยกเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะแยกเลยเหมือนกันนะก็อายุได้ประมาณ1เดือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูขนาดตัวเนาะนี่นะครับผม แม่ตัว สีดำนะครับนี่คือชุดที่2ของเขานะครับผมนี่ ห่างจากน้องนะครับ1เดือนนะฮะนี่อายุ1เดือนนะครับน้องออกแล้วนะครับผมเห็นไหม ก็รอบก็จะไวนะครับชุดนี้ก็จะห่างกันเดือนเดียวเดือนเดียวนะครับผมระยะการใช้งานก็จะได้ใช้ไล่ๆกันเนาะ เห็นไหมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้ได้8เดือนนะครับน้องก็7เดือนนะครับก็จับมา เข้าสุ่มได้แล้วนะครับผมนี่ รุ่นนี้ก็คือรุ่นอายุ1เดือนแล้วนะครับผมก็ที่ทำเตรียม เอาไว้นะครับจะส่งให้ FC แล้วนะครับผมชุดนี้ FC จองไว้5คู่นะครับ5คู่ก็10ตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องเลือกออกไปให้ FC นะครับผมอีก5คู่นะครับตรงนี้ก็10ตัว โอเคนะครับรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายที่ทำให้ดูนะครับไล่ให้ดูตั้งแต่ แม่ที่1นะครับผมแม่ของชุดที่1เนี่ยออกลูกนะครับแล้วก็ไล่มาชุดที่2ชุดที่3นะครับแล้วก็วนครบมา แม่ชุดที่1เนี่ยออกลูกอีกรอบนึงแล้วนะครับผมก็ น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ไล่วนนะครับให้ดูว่าการแยกลูกมาอนุบาลเลี้ยงเองเนี่ยระยะรอบนะครับในการที่เราจะผลิตลูกไก่ได้เนี่ยก็จะอยู่ห่างกันประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนหรือเดือนครึ่ง1เดือนหรือเดือนครึ่งนะครับอยู่ที่ความดูแลใส่ ดูแลนะครับและเอาใจใส่นะครับของเรากับแม่ไก่นะครับผมแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะทำได้อยู่ประมาณ3รอบถึง4รอบนะครับ ที่จะให้ห่างกัน1เดือน1เดือน1เดือนแบบนี้นะครับผมคือทำต่อไปเรื่อยๆได้ไหมก็ได้นะครับแต่จำนวนไข่เนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับผมหรือว่า ไข่เท่าเดิมนะครับถ้าเกิดเราใช้ยาบำรุงแบบฉีดนะก็ไข่อาจจะเท่าเดิมหรือมากขึ้นนะครับผมแต่นะครับระยะของแม่ไก่เขาก็จะโทรมไวขึ้นนะครับคือขนก็จะร่วงเร็วนะครับถ้าเราดูแลเขาไม่ถึงนะฮะ ก็ต้องพักฟื้นแม่ไก่บ้างสัก1เดือนนะครับแล้วค่อยทับใหม่คือพอแม่ไก่ออก เราเอาลูกออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แม่ไก่เนี่ยอยู่ในเล้าอยู่ในล็อกนะครับ สัก1 เดือนนะครับผมให้กินยาบำรุงนะครับแล้วก็ถ่ายพยาธิฉีดยานะครับแต่ยังไม่ต้องให้พ่อไก่ขึ้นเหยียบหลังเนาะ ก็ให้เขาพักสัก1 เดือนนะครับก็จะมีอีกแม่นึงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมที่แม่นี้งวดที่แล้วออก10 ตัวนะครับผมแม่ที่แล้วออก10 ตัวนะ แล้วก็ไข่ประมาณ12 ฟองนะครับผมลูกออก10นะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยออกมาพักข้างนอกเลยนะครับเพราะว่าพอปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ไปทะเลาะกับแม่อื่นนะครับก็เลยปล่อยไม่ได้ก็กลัวจะโทรมนะครับพี่เอฟก็เลยขังให้อยู่ในเล้านะครับแล้วก็ฉีดยาบำรุงนะฮะแล้วก็ให้กินหัวอาหาร หมูรุ่นนะครับแล้วก็ข้าวเปลือก แล้วก็ข้าวโพดประมาณนี้นะครับ3 อย่างนี้นะฮะ พอได้รอบไข่นะครับร้องก่อยก่อยก่อยจะไข่พี่เอฟก็เลยเอาพ่อไก่ทับเลยนะครับผมเพราะว่าเขาทำท่าไข่มาแล้วที่1 ลูกนะครับก็ไข่ทิ้งแล้ว1 ลูกเราก็เกิดอาการเสียดายก็เลยทับซับไปเลยนะครับตอนนี้ไข่ประมาณ10เท่าไหร่ฟองไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะฮะคือขนาดลูกเขานะครับผมก็จะทำการเปลี่ยน นี่แหละครับสาย cable tie นะครับในคลิปต่อไปจะบอกนะครับว่าจะรู้ได้ไงว่าเปลี่ยนสาย cable tie ตอนไหนนะครับคือแม่นี้เราจะใส่ไว้สองห่วงเห็นไหมครับผมแม่นี้ที่ได้10นะครับ12ไหม ไข่12ฟองได้10ตัวนะครับนี่ลูกได้ขนาดตัวขนาดนี้แล้วนะครับแม่ไก่ไข่แล้วนะครับก็คงจะใกล้ฟักเต็มทีแล้วเดี๋ยวเราไปดูแม่กันนะครับว่าเขาไข่กี่ฟองแล้วนะฮะอันนี้ให้ดูลูกให้ดูคอก ชุดพี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูน้องที่กำลังอยู่ในไข่เนาะนี่นะครับคือเราใช้เขารอบจัดนะครับไข่เยอะแล้วก็ไม่ได้ออกไปพักข้างนอกเนาะ ก็อยู่ในเล้าไข่เลยก็สภาพขนก็จะประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิดออกชุดนี้แล้วเนี่ยพี่เอฟก็จะปล่อยพักแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไข่กัน ดูไข่ดิเต็มเลยเห็นไหมครับอันนี้คือฉีดยาบำรุงนะ แล้วก็กิน อาหารหมูรุ่นนะครับผมกินอาหารหมูรุ่นตลอดเลยนะครับผมอาหารหมูรุ่นผสมข้าวเปลือกแล้วก็ผสมข้าวโพดนะครับผมเดี๋ยวมานับไข่กันเดี๋ยวดูเช็คกันว่ามีไข่ปลอมไหม อันนี้นึกว่าไข่ปลอมแต่ไม่ใช่นะขนาดเท่าไข่ปลอมเลย อ๋อนี่ไข่ปลอมอยู่นี่อันนี้ไข่ปลอมนะครับเอาไข่ปลอมออกนะเราจะนับมันนะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ฟองแล้วนะครับผม นี่ไข่9ฟองแล้วนะยังไม่มีทีท่าว่าจะเข้าฟักเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การดูแลแม่ไก่นะว่าเราใช้รอบในการใช้ฉีดยาบำรุงนะครับแล้วก็ อาหารที่ให้เขากินเนี่ยนะฮะดูแลดีขนาดไหนนะครับผมถ้าเกิดดูแลดีเนี่ยเขาก็จะยังไข่ดกอยู่นะครับแต่นะครับผมแต่พี่เอก็คิดว่านะครับน่าจะทำแบบนี้นะครับในระยะสั้นๆนะครับสัก3 ถึง 4 รุ่นก็พอนะครับผมแล้วก็ปล่อยเขาพักนะครับทิ้งระยะห่างสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยเอามาทับใหม่มันก็จะทำให้เราเสียเวลาไม่มากนะครับผมแล้วเราก็จะได้ ใช้แม่ไก่ ตัวนั้นๆเนี่ยในระยะเวลาที่ยาวๆนะครับเป็นนานได้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย